เอาล่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะ ก็กลับมาพบกับแอดก้องอีกเช่นเคย วันนี้โดนเฮียนะฮะล่อซื้อมาเปิดสัตว์เลี้ยงนะฮะ เอ่อ หลายๆคนชอบบอกว่าเออแอดบางทีอ่ะแอดไม่ต้องแอบเติมหรอก ไหนๆก็แอบเติมแล้วก็เปิดเปิดมาให้พวกผมดูด้วย เออแอดจะงกไปทำไมนะ เออไหนๆแอดก็จะแบบจะกาชงกาชาอยู่แล้วแอดก็เอามาอัดมาให้ดูหน่อย ได้ครับผมก็รอบนี้โดนเฮียล่อมาเปิดสัตว์เลี้ยง ซึ่งผมเคยบอกเพื่อนๆแล้วนะว่าคือสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ถ้าสมมติว่าเราดันตัว damage เราจนตันแล้วอะสิ่งที่ดันให้เราไปต่อได้คือสัตว์เลี้ยง ซึ่งตอนแรกผมก็ว่าจะไม่น่าพูดคำนี้นะว่าจะไม่เติมนี่พูดไม่ได้นะเออแม่งเติมแทบทุกวันแล้วตอนนี้เอ่อก็คือถ้าไม่ได้ตั้งต้นมาแบบเนี้ย ก็ไม่อยากเปิดนะ แต่พอเริ่มได้ตั้งต้นประมาณนี้มาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอีลีหรือยอนจิเนี่ยที่เป็นสัตว์เลี้ยงเวทกับกายภาพเนี่ยมันก็เลยมีความอยากเปิดนิดนึง ก็เลยเออเออเปิดเปิดละกันเออเนี่ยมันจะได้สมมติว่าได้ซ้ำอาจได้ห้าดาวนะฮะแต่ว่าอันนี้ผมจะบอกก่อนนะว่า สัตว์เลี้ยงเนี่ย ถ้าไม่ทุ่มทุนแบบประมาณแบบ เปิดให้มันครบประมาณ ห้าร้อยโลถึงเจ็ดร้อยโลเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วมันจะยังไม่ค่อยเห็นผล ให้ใช้สัตว์ม่วงจากตัวที่มีไปก่อนได้ ถ้าจะเริ่มลงทุนคือมันต้องหาซ้ำอย่างน้อยๆเนี่ยสองตัวเพื่อขึ้นห้าดาวบวกห้าสัตว์ทองมันถึงจะเริ่มทรงประสิทธิภาพมากกว่าสัตว์ม่วง แล้วถ้าเกิดจะให้ดีมันต้องไปถึงหกดาวแล้วปลดศักยภาพอีกดังนั้นมันเป็นการลงทุนระยะยาวมากๆ ถ้าใครจะเริ่มลุยบอกเลยว่าถ้าเกิดลุยไปแบบครึ่งๆกลางๆเนี่ย อย่างที่ผมเอามาเปิด สองสามร้อยใบเนี่ย ถ้าไม่ดวงเทพๆเลยนะ เดี๋ยวคุณจะเห็นเลยว่ามันแบบถ้าไม่ดวงเทพจริงๆ มันก็จะแทบไม่เติบโตเลย สมมติได้มาอย่างละตัวอย่างละตัวอย่างละตัวเนี่ย ก็คือสู้สัตว์ม่วงหกดาวบวกห้าปลดศักยภาพไม่ได้ด้วยซ้ำดังนั้นถ้าเกิดจะไปก็ต้องไปให้ได้อย่างน้อยแบบซ้ำคู่หนึ่งขึ้นห้าดาวได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้ามีตัวหนึ่งขึ้นหกดาวได้บอกเลยว่าเติบโตแต่ถ้าไม่ได้ก็นั่นแหละมันก็จะเจือนๆว่าแล้วอ่ะไปลุยแล้วกัน
ขอให้ฝันเป็นจริง
ฝันเป็นจริงคือยอนจิอีกสามตัว อีลีนอีกสามตัว ไม่ขออะไรเยอะเลยเฮียเออเฮียจัดมา เฮียจัดมาให้ผมเลยนะเนี่ยผมอุตส่าห์อัดคลิปมาขายให้เฮียแล้วนะเออเฮียผมขอแบบพีคๆได้ปะอ่า พีคเลย พีคๆเลยนะเฮีย อ่า พีคๆเลยเฮีย อ่าเอาแบบที่เฮียให้ผมประจำอ่ะ แบบที่ให้ประจำคือต้องแบบออกแบบ ออกแบบออกทองอะไรอย่างเงี้ยเฮีย เฮียให้ผมลุ้นหน่อยได้ปะเออสัตว์สี่ดาวนี่ได้มาเนี่ยก็อย่างพวกเซริอะไรพวกนี้นะครับ เก็บได้นะ สมมุติว่าเราเกลือๆเราเก็บเซริเอ่อสี่ตัวไปขึ้นได้ขึ้นไปหกดาวเซริหรือว่าโน้ตเนี่ย หรือว่าเฟิงน้อย อันนี้ได้ใช้เลยนะฮะ ก็ก็ยังไม่ได้นะ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย มาก่อนการันตีครับผม และไม่ใช่ดอสซะด้วยแต่เป็นหมาไป อันนี้ก็ดีครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งในสัตว์ top tier ที่เอาไว้เล่นกับทีมถึกนั่นเอง อ่ะโอเค แต่อันเนี้ยก็อย่างที่ผมบอกไป ถ้ามันได้มาอย่างหนึ่งตัวเนี่ย มันไม่เติบโต คือเราอะอยากได้ให้มันเป็นแบบ อย่างละสองตัวขึ้นไปนะ เออ ถ้ามันออกมาอย่างละตัวอย่างละตัวตัวเนี่ยมันไม่เติบโต เออขอให้มันมีซ้ำอะไรสักตัวแล้วกันนะ
ขอให้ฝันเป็นจริง
อ่ะฝันเป็นจริงนะลูก จะได้ไหม เฮ้ยเฮียผมมาอัดคลิปขายให้เฮียเลยนะว่าแบบผักแพ็กแพ็กเผือกอะไรเผือกเผือกแพ็กแพ็กสัตว์มันดูแบบเอ้ยคุ้มค่าหน้าเติมอะไรอย่างเงี้ย เฮียในดีนะเดี๋ยวอีกสองร้อยใบผมขอสักห้าตัวไม่เยอะหรอก <laughs> ห้าตัวเองเฮีย เฮียให้ผมได้ปะ ใจใจกันหน่อย อุดหนุนกันขนาดนี้แล้ว แต่สี่ดาวเยอะก็เอาไปปล่อยได้นะ ไม่แย่ไม่แย่ อืมอย่างน้อยๆเฮียก็ให้สี่ดาวผมสักแบบสามสี่ตัวสักครั้งทุกครั้งได้ไหมผมจะได้มีไปปล่อยไปอัพศักยภาพน้องๆหน่อย อ่ะสองตัวก็ยังดีเอ้ยเดี๋ยว อ๋อยังไม่เคยมีนึกว่าอะไร อ่าน้องนีน่าเนี่ยก็ไม่แย่นะหมายถึงว่าใครที่เพิ่งเริ่มเล่นนะฮะนีน่านี่ก็สามารถเอาไปใช้ buff crit rate ได้สมมุติว่าเราลง dungeon แล้วขาด crit rate อะไรอย่างเงี้ยน้องก็เหมือนเป็นเดโลแบบ เดโลแบบ มินิแล้วกันนะ เหมือนจะไม่มีภาพเลยกู อ่ะเฟิงน้อยซ้ำเอาไปขึ้นห้าดาวได้อ่ะยังดี อืมทีละสิบสิบออกสองนี่จริงๆถือว่าไม่แย่เลยนะ อันเนี้ยไม่ดีแล้วอ๋อไม่เอาหนึ่งดิเฮีย อ่ากูจะการันตีอีกแล้วเฮีย เออสองนี่พอได้แต่เฮียการันตีแล้วนะ เฮียแถมสักตัวได้ป่ะแบบการันตีแล้วแถมหนึ่งอ่ะได้ป่ะได้ป่ะขอแบบเบิ้ลเบิ้ลอ่ะเบิ้ลเบิ้ล เฮียขอเบิ้ลเบิ้ลเลย ปังปังเฮีย เออสองลุงแบบสวยๆโชว์เข้าไป โอ้เฮียให้ผมการันตีเดียวอีกแล้วเหรอ ไอ้ อันเนี้ยเติบโตเพราะว่ายอนจิได้ซ้ำมาหนึ่งฮะ อย่างน้อยน้องก็ขึ้นห้าดาวนะ อ่าอันนี้แปลว่าเติบโตครับผม เอออย่างนี้ค่อยนั่นหน่อยเฮียผมไม่ขออะไรมากในร้อยสามสิบโลผมขอยอนจิสองตัว <laughs> เฮียบอกได้แล้วมึงโลภใหญ่เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนดีหรอกอ่ะอันเฮียให้ผมเถอะนะนะนะ เออให้ผมมีหกดาวใช้ขิงคนอื่นเขาสักตัวหนึ่งอะนะหนึ่งสอง อ่าเฮียให้สี่ดาวสองตัวให้น้องโน้ตผมมาย่อยผมก็โอเค เอาไว้ไปปล่อยป่านะเฮีย โอ้โหเฮียไม่เอาแบบนี้ เสียงไม่ใช่อ่ะ อ่ะกดออกก่อนกดออกก่อน สูตรสูตรกดออกแล้วกดเข้าอึ๊บ
ขอให้โชคดีนะ
โชคดีโชคดี โชคดีหน่อยโคอี้ ขอดีๆเลย มา โอ้โห ไม่เอาเลยเลย อืม หนึ่งตัว อ่ะโลเนี่ยต้องมานะเฮียขอเลย โอ้โห เฮียไม่เอาการันตีทุกรอบดีโอ้โหให้ผมรอบแรกรอบเดียวแล้วเฮียก็การันตีผมตลอดเลยเหรอไม่เอาแล้วเฮียนะเนี่ยเจ็ดสิบโลผมขอสองตัวนะยอนจิจบจบ เฮียครับได้โปรด อืมได้โปรดโปรดเลยล่ะโปรดมาแต่เกลือเนี่ย เฮียจัดเกลือมาให้ไม่พัก อ่ะการันตีก็ได้เฮียผมขอยอนจิแล้วกันอ่ะ ผมขอยอนจิ เอาแบบให้ลุ้นไปตัวสุดท้ายเลย แต่ถ้าเกิดได้ยอนจินี่เราอยากเติมเพิ่มป่ะวะ <laughs> หนึ่งสอง โอ้น้องลูโถ แล้วกว่าจะแล้วคือตอนนี้คือได้มาอย่างละหนึ่งเต็มไอดีเลยนะ แล้วกูเล่นยังไงเนี่ยอย่างน้อยเออถ้าเกิดอย่างน้อยยอนจิขึ้นห้าดาวได้อ่ะสามสิบโลทุกคนอ่ะไปไปไป เอ๊บ เสียงไม่มาเลยว่ะโอ้โห เฮียครับ อ่ะสิบโลท้ายเฮียส่งท้ายทั้งตัว ฟังเสียงปุ๊บปิดเกมเลยไปเลิกเลิก ผลประกอบการก็ ถือว่าไม่แย่นะ คืออย่างน้อยเนี่ยมันไม่ออกแบบ
เมียจะคงอยู่ชั่วนิรันดร์
อะไรนะ คือมันไม่ออกดอทไม่ออกเอเอลิอะไรมาก็บุญละเออถ้าจะพูดว่าโอเคไหมก็ถือว่าโอเคแหละ อ่า ก็ต้องยอมรับว่าโอเคนะ จากสภาพที่ออกมา แล้วก็อย่างน้อยๆสุดเลยเนี่ยคือยอนจิเนี่ยได้ขึ้นห้าดาวครับซึ่งอ่ะ เราก็จะได้ขึ้นห้าดาวกันซะหน่อยนะ โอเค เอาน้องมาบวกเลย จริงๆบวกน้องมาน้องหนูอีลินไปด้วยก็ได้นะเอ้ยเออเออเดี๋ยวนะอ๋ออ๋อเอาเขาให้ทำทีละตัวเกือบไปแล้วกดผิด อึ๊บ อ่าโอเค แล้วก็ทำน้องยอนจิอีกตัวหนึ่งจึ๊บ อ่าแล้วก็ผสมเอ้ยไม่ใช่วิวัฒนาการนะฮะเอาน้องขึ้นก่อน จึ๊บแอ แล้วเราก็อัปเกรดต่อ โอเค อย่างน้อยก็พอมีน้องยอนจิเล่นอ่ะ อัพอีลินไปด้วย อัพน้องลูไว้อีกตัวหนึ่งได้ใช้ โอเค น้องโน้ต อ่ะเอาให้มันตันๆไปนะ ส่วนน้องไปกับน้องรีเชล อ่ะเอาน้องไปมาก่อนน้องไปได้ใช้ ส่วนน้องรีเชลไว้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> น้องไก่น้อยเดี๋ยวเดี๋ยวไว้พี่มาอัพแล้วกันนะ เก็บของไว้หน่อย อ่าโอเค ที่เหลือเดี๋ยวเราคงเอาไปปล่อยนะครับ พวกสี่ดาวเนี่ย สมมติว่าเราไม่ใช้อย่างเฟิงน้อยเนี่ยผมอาจจะเก็บไว้ แต่ว่าตัวอื่นนะฮะ เรามีอีลีนอยู่แล้วเนอะเซริเราคงไม่เอานะครับ เราก็จะปล่อยเลยนีน่าเนี่ยผมไม่ใช้ เนี่ยพวกนี้ไปหมดเลยโน้ตผมมีหกดาวแล้วเราก็ปล่อยได้เลย เพื่อนๆก็เก็บสี่ดาวไว้ปล่อยนะ ดีที่สุดแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องอัพศักยภาพ ซึ่งเราจะต้องใช้ไอ้แต้มที่ได้จากไอ้พวกการปล่อยสี่ดาวนั่นแหละ ไอ้พวกนี้ก็ปล่อยได้เลยนะฮะ ถ้าสมมติเราจะเล่นสัตว์ทองเราก็ปล่อย แต่ถ้าสมมติว่าใครแบบอยากเล่นทีมถึก แล้วยังไม่มีอะไรทีมถึกเลย อยากได้บล็อกได้อะไรเพิ่มเนี่ย จริงๆเฮลิกิเฮลิพินเนี่ยก็ใส่ไปก่อนได้นะสำหรับคนเริ่มเต้น เริ่มเต้นอะไรเริ่มเล่นทีมถึก พอเกลือแล้วก็ โลกไปหมดนะฮะ อ่าโอเค อันนี้ก็จะปล่อยกลับป่าไป แล้วเราก็เก็บไว้เดี๋ยวรอสัตว์เลี้ยงพวกอย่างยอนจิอะไรเงี้ยขึ้นหกดาวก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาแต้มพวกนี้มาใช้ก็ได้ หรือว่าจะไปอัพความสนิทสนมของพวกตัวละครม่วงก็ได้สมมติเราจะใช้นะ เนี่ยเราก็กดได้ แต่ว่ามันใช้เยอะมากแล้วมันเปลืองเห็นไหมว่าถ้าสมมุติว่าทำจริงๆอ่ะจะทำสัตว์ม่วงตามตัวหนึ่งอ่ะก็ต้องเปิดอย่างเงี้ยสองร้อยโรอะไรแบบเนี้ยนะครับ ถึงจะมีของมาพอที่จะ ทำตัวหนึ่งเนาะจริงๆเนี่ยคือถ้าหมดเนี่ยจริงๆปกติก็คือหนึ่งตัวก็คือทำยากมาก เพราะว่ามันใช้ของค่อนข้างเยอะนะก็บางคนเนี่ยเขาทำสัตว์ม่วงคือทำหกดาวบวกห้าเฉยไม่ปลดศักยภาพเพิ่มเพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้ม เออแบบปลดมาก็ได้ attack เพิ่มแบบช่องหนึ่งอาจจะได้ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ เนอะสองช่องได้ สิบเปอร์เซ็นต์ บางทีก็เออเดี๋ยวไว้รอทำสัตว์ทองน่าจะดีกว่าเพราะมันเปลืองแต้มอย่างผมเองเนี่ยก็ว่าจะไม่ทำละนะครับเดี๋ยวรอทำสัตว์ทองเลยก็อันนี้ทำบวกห้าไว้ก่อนมีใช้สองทีม โอเคงั้นวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับใครจะเติมตังค์มาลุ้นกับเฮียร้านเฮียแบบนี้ครับก็รายละเอียดด้านล่างไลฟ์สตรีเอ้ยไม่ใช่ไลฟ์รายละเอียดด้านล่างคลิปนี้นะครับไปเติมกับ PowerPay เลยนะครับถูกกว่าปลอดภัยแน่นอนนะฮะ เออเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ลาไปเท่านี้หวังว่าทุกคนจะ เอ่อไม่เกลือนะฮะ ฝากกดไลค์กด sub ด้วยเจอกันคลิปหน้าครับผม